ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญนะครับ มีเหรียญหลวงพ่อหล้าครับ หลวงพ่อหล้า วัดไหนวะ วัดไหนไม่รู้นะ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยเป็นหลวงพ่อแพครับ ข้างหลังหลวงพ่อแพนะครับ วัดพิกุลทอง <coughs> จังหวัดสิงห์บุรีครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์ได้ครับ คอมเมนต์บอกได้นะครับ หลวงพ่อหล้า ผมได้มาที่ตลาดนัดพระเครื่องนะครับ ที่ตลาดนัดโรงสีครับ บางวัว ไปเดินมา ก็เลยไปเจอครับ ไปเจอในเขี่ยกองนะครับ นี่ครับ เป็นพระเขี่ยกองครับ สวยมากครับ สวยมาก สภาพโดยรวมแล้วสวย สวยครับ ทองแดงครับ เป็นเหรียญทองแดง เนื้อทองแดง ข้างหลังหลวงพ่อแพครับ คมชัดมากครับ เหรียญนะครับ มีความคมชัดมาก ผิวตึงครับ เหรียญไม่บวมครับ ตัวตัดน่าจะสร้างราวๆ ปี 2500 นี่นะครับ แต่ไม่รู้ว่า 2,500 เท่าไหร่นะครับ นะครับ ประมาณนี้ ก็มาดูกันเลยครับ ก็อันดับแรกก็จะส่องให้ดูหน้าหลวงพ่อนะครับ ส่องดูหน้าหลวงพ่อนะครับ ตีกล้องเข้ามาเลยครับ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ เหรียญที่สวยมากครับ สวยมากเหรียญหนึ่ง แต่เขาไม่นิยมกันนะครับ แต่ผมจะเก็บไว้ครับ เพราะว่าเป็นเหรียญแท้นะครับ เป็นเหรียญแท้ ผิวไฟ ผิวไฟแดงๆ นะครับ เป็นท่านั่งหลวงพ่อหล้า นั่งเอามือข้างหนึ่งวางที่ตัก มือข้างหนึ่งวางที่ขานะครับ มือขวาวางข้างขา มือซ้ายวางคล้ายนั่งสมาธิครับ นะครับ <coughs> ก็พลิกมาด้านหลังครับ พลิกมาด้านหลัง จะเป็นหลวงพ่อแพครับ เป็นหน้าหลวงพ่อแพครับ ผิวนี่เรียบตึงนะครับ เรียบตึง สวยมากครับเหรียญนะครับ ดูตัวหนังสือ ดูฟอนต์ครับ ฟอนต์ตัวหนังสือครับ นี่ครับ คมมากครับ ดูเหรียญนะ มีความเป็นทองแดงครับ ดูครับ <coughs> ผิวไฟ ผิวไฟแดงๆ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เขาถึงจะเรียกว่าผิวไฟครับ นี่ครับ นี่ สวยมากครับ เหรียญ แล้วดูตัวตัดครับ นี่ครับ ตัวตัดอย่างนี้ 2,500 แน่นอนครับ แต่ไม่รู้ว่าปีเท่าไหร่ครับ ตัวตัดอย่างนี้ 2,500 แน่นอนครับ นี่ครับ นี่ครับ ทำไมผมถึงบอกว่า 2,500 เหมือนกับตัวตัดของเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ เหรียญ ภปร. ของพ่อเกษมนะครับ ผมมีอยู่สองเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดู เป็นเหรียญแท้ครับ ผมได้มาจากพี่เซียนคนหนึ่ง แกแบ่งให้มาครับ <coughs> นี่ครับ ดูครับ ดูตัวตัด แท้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ ไม่ใช่พระเก๊นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ ตัวตัด ตัวตัดปี 2500 ครับ นี่ครับ ตรงนี้ชัดมากครับ แล้วดูหูเหรียญครับ นี่ครับ ดูหูเหรียญครับ ไม่โฟกัสอีกแล้ว นี่ครับ หูเหรียญจะเป็นอย่างนี้ครับ มือผมก็สั่นเลย ดูข้างหลังครับ เจาะครับ ปิ้นธรรมชาติเลยครับ นี่ครับ สวยครับ สวยมาก เหรียญนี้ ดูข้างหน้าครับ ผิวไฟครับ ผิวไฟแดงๆ ครับ หลวงพ่อหล้านะครับ ไม่โฟกัสเลยว่ะ นี่ครับ ผิวไฟแดงๆ นะครับ ไม่ได้ชุบมานะครับ อย่างนี้ นี่ครับ ชอบตัวตัดนี่แหละ ตัวตัดอย่างนี้แท้เลย ปี 2500 นะครับ ตัวตัดฉีกจะเป็นแบบนี้ครับ ตัดฉีกนะครับ ไม่ใช่ตัดเรียบแบบสมัยใหม่ครับ แล้วยังมีเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญกองพันเชียงใหม่ครับ ผมมีอยู่ เป็นเหรียญเก๊ครับ ตัวตัดไม่ใช่อย่างนี้ครับ นี่ครับ สวยครับ สวยมาก เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูครับ นี่ครับ สวยมาก <coughs> ก็ ไม่โฟกัส โอเค ก็ถ้าใครสนใจนะครับ <coughs> ติดต่อผมมาได้ครับ คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ไม่ดีกว่า <laughs> กลัวมิจฉาชีพ แต่ผมจะเก็บไว้ครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้หรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่เบื้องต้นจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ว่าเหรียญสวยจริงๆ เป็นเหรียญแท้ ก็ดูแนะนำครับ แนะนำคร่าวๆ ไม่ได้สอนว่าต้องดูยังไง แต่ว่าเหรียญนี้คือเป็นเหรียญแท้ครับ ดูที่ตัวตัดเลยครับ นี่ครับ ดูอีกทีก็ได้ครับ ตัวตัดนี่ครับ ตัวตัดปี 2500 ครับ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ พระแท้ครับ อย่างนี้พระแท้แน่นอน นี่ครับ แต่หลวงพ่อแพนะครับ สวยมาก ข้างหลัง ข้างหลังสวยมากครับ นี่ครับ ความคมชัด ตัวหนังสือฟอนต์นี่สวยมากครับ วัดพิกุลทอง หลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับ ครับ เส้นสายคมๆ นะครับ พื้นผิวเหรียญจะเป็นเส้นสายฝนตรงสังฆาฏิหลวงพ่อครับ นี่ครับ เส้นสายฝนเพียบเลยครับ ดูยันต์ครับ ยันต์หลวงพ่อแพจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่พระหลวงพ่อแพนะครับ จะเป็นยันต์อย่างนี้นะครับ ใครที่หาเหรียญหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อแพนะครับ ยันต์แบบนี้เท่านั้นนะครับ ของหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ ดูครับ ผิวรุ้งๆ นะครับ ผิวรุ้งนะครับ เนี่ยครับ สวยมากครับ สวยจริงๆ ดูหน้าหลวงพ่อครับ ดูหน้าดูตาคมนะครับ คมมาก ดูครับ มีความคมมาก คมจริงๆ ครับ ดูครับ มีเส้นวงเดือนนะครับ มีเส้นวงเดือนรอบเลยครับ นี่ครับ เห็นไหม ข้างนี้ก็มีครับ นี่ครับ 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 เหรียญแท้แน่นอนครับ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรมาก ก็สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญแท้นะครับ ผมไปเช่ามาในราคาที่ไม่แพงครับ ไม่แพงมาก แต่ถ้าเล่นราคาเล่นหากันจริงๆ ก็คือหลักน่าจะหลายร้อยจนถึงหลักพันนะครับ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ติดตามช่องด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม